Destroy Boats ข้อนี้เราจะต้องไปทำลายเรือไม้จำนวนทั้งหมด 7 ลำ แต่เอาจริงๆไซก็ไม่แน่ใจว่าเราสามารถจะทำลายเรือที่เป็นเรือยนต์ได้ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่มันไม่จำเป็นจะต้องไปทำลายเรือลำนั้นเพราะว่าเลื่อยมันเยอะมากๆ เราเน้นไปทำลายเรือไม้กันดีกว่าค่ะ จุดที่ทรายกำลังจะบอกนี้นะคะ มันจะสามารถเสร็จ quest ได้ในการลงครั้งเดียว เราจะต้องทำลายเรือไม้เนี่ยจำนวนทั้งหมด 7 ลำ จุดนี้นะคะจะอยู่ข้างๆเมือง Dirty Docks นะคะ มองในแผนที่เราบินลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีบ้านเล็กๆที่มันมีสะพานยื่นออกไปในทะเลนะคะ มาตรงนี้แล้วก็บินเลยไปนิดนึงเราจะเห็นว่ามันจะมีเรือที่มันวางอยู่ตรงชายหาดเนี่ยจำนวนทั้งหมด 7 ลำค่ะ เหมือนกับว่าเขาทำมาให้พวกเราทำ quest เลยนะคะ เรือที่หงายอยู่เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ลำ แล้วก็จะมีเรือที่ตั้งอยู่ 1 ลำ ก็ตีทั้งหมดนี้เลยนะคะ จะผ่าน quest เลย เดี๋ยวดูในวิดีโอนี้เลยค่ะ 1 นะคะ ก็ 2 3 4 5 6 ค่ะ แล้วก็เรือลำสุดท้ายเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ลงจุดเดียวผ่าน quest เลย ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite นะคะ ก็สามารถทำได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ทางด้านขวาล่างของจอจะมีคำว่า Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใคร มันจะขึ้นว่า None นะคะ กดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย พอกด accept แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะขึ้นเหมือนทรายแล้ว มันจะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนที่จะซื้อสินค้ามันก็จะบอกนะคะว่าการซื้อครั้งนี้เนี่ยจะไปช่วย support ใคร ไม่ว่าจะเป็น Pack Bundle หรือว่าจะเป็น Skin Pickaxe Glider ได้หมดเลยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะช่วย support ทรายผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ได้ผ่านทางเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ